โอ้ยโอ้ย
เอาละมึง
พี่เติ้ลพี่เติ้ล
ครับ
โอ้ย ครับผม ขอบคุณมากครับโอ้โห โอ้ย
จ้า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 
เฮ้ย
จ้าจ้า พม่ากำลังจะเก็บขวาน
อืม
ลั่ว
โอ้โห
ชมกัน หนุมานจับนางสุวรรณมัจฉา
นี่ เปิด เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เดี๋ยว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  อะไร
กูกูว่างงงว่ะ ตอนแรกกูเนี่ยหนุมานกูลำหนุมานอยู่ มึงเป็นอะไร
กูเป็นนางสุพรรณจ๋า
แล้วนางสมชาเมื่อกี้มึงเกาหูทำไม
เอ้ากูทำผิดเหรอ
ลำผิดนะดิ
โอ้ยประชบกันตัวแทงเสือ เชอะ
จิกจิกฮิก เอาแล้วครับผม
โอ้มีดาบ
จ้าจ้าฮิกฮิกจ้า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 โอ้โหได้ทุกลูกครับ
จบ
เฮ้ย ชีวิตแม่งน่าเก่งนะพวกเราเนี่ยได้ทุกอย่างเลย
เจาะ ฮึ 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 อืด
โอ้โห
อืด ฮึ
อ่ะอ่ะ
อะไรนะครับขอดูสีบอไดคู่แล้วครับ
โอ้โหสุดยอด โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาเฮ้ยปรึกษากันให้เสร็จค่อยลำเว้ย ทุ่งเล่
แม่ถึงกับต้องหนี
จ้า
โอ้โหย
ฮิ เจาะ เจาะ เจาะ
จะได้รางวัลไหมเนี่ยวันเนี้ย
กับลำสีบไดคู่ ฮิ จ้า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 เอาเอาเอาเสียงกรี๊ดมาหน่อยเร็ว บิ๊ก เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหนื่อยเหนื่อย
อยากดูไม่เปิด YouTube เอาวะ ใครเขาขอนักหนา
อะไรนะครับ ขอดูเซิร์ฟกระติบคู่หน่อยจ้า
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาอะไรแล้ว
รางวัลรางวัลรางวัลลูก
เฮ้ยรางวัล เอาด้วยเอา
มึงจะได้รับกี่โมงเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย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  เฮ้ย
โอเคครับขอบคุณมากครับผม อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยนะ
มึงเอาเลย มึงเอาแม่งเลยคนเดียวแม่เขาอยากดู